เดี๋ยวนักเรียนตัดไปที่ พี่สวิชเชอร์ตัดไปที่สไลด์เราจะเรียนเรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรต่อนะคะ รูปที่มีแกนสมมาตร รูปที่มีแกนสมมาตรเอานักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาก่อนเมื่อวานนี้ขอทบทวนเรื่องเมื่อวานนี้ รูปที่มีแกนสมมาตรนี่เราจะต้องเอ่อ บางทีนักเรียนดูเฉยๆนักเรียนบางคนไม่เข้าใจนะคะวันนี้คุณครูจะลองสาธิตให้นักเรียนได้ชมนะคะ อ้าวพร้อมหรือยัง รูปที่มีแกนสมมาตร นะคะก็คือ ก็เหมือนกับเราพับ กระดาษ เป็นรูป ต่างๆรูปเรขาคณิตนะคะ เวลาที่ เอาฟังก่อนฟังก่อน หน้าหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ค่ะลูกหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ รอยพับที่เราพับเราเรียกว่าแกน แกนอะไรคะ แกนอะไรเอ่ย ไม่มีใครพูดเลยไม่รักครูจิมมี่แล้วเนี่ยเราเรียกรอยพับนั้นว่าอะไรคะ แกนสมมาตร ตอนนี้ให้พี่สวิชเชอร์ตัดไปที่ document ก่อนค่ะ อ่าดูนะ เมื่อวานนี้มีหลายคนสงสัย คุณครูจิมมี่ทำไมมันเป็นแบบนี้คุณครูจิมมี่ทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมหนูตอบผิด นะคะวันนี้มาดูกัน ในในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เขาบอกว่าเส้นประที่กำหนดให้แต่ละรูปเป็นแกนสมมาตรหรือไม่อ้าวนักเรียนดูข้อที่ หนึ่งรูปนี้นะคะรูปนี้ อ่าน้อง พี่แอ๊กก็ได้มาหรือน้องเนี้ยอ่ะ นักเรียนหญิงนี่มาดีกว่าอ่าคนนี้ช่วยคุณครูดีมากเลย น้องลองพับ ตามรอยเนี่ยเห็นไหมอ้าว เออทำให้เพื่อนๆเห็นด้วย อ่ะทีนี้ นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงยังคะ ตรงยังคะ วันนี้ทบทวนเรื่องแกนสมมาตรแป๊บเดียว อ้าวตอนนี้นักเรียนคลี่คลี่รูปออกก่อนคลี่ออกก่อน ไม่ใช่ค่ะด้านเออเอาด้านนั้น พอนักเรียนคลี่ออกแล้วนะคะเพื่อนคลี่ออกแล้วตามองที่จอทีวีทีนี้เพื่อนจะพับตามรอยพับอ้าวน้องน้องพับเลยพับเหมือนเหมือนเหมือนสักครู่นี้ รูปนี้เป็นรูปที่ เป็นแกนสมมาตรไหมเนี่ย สมมาตรไหมคะ เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรไหม อ่าเป็น ถูกต้องค่ะเป็นนะคะเอาละรูปที่สองมองนะมองนะ รูปที่สอง อ่ะ เพื่อนเขาพับแล้ว ตามรอยพับตามเส้นประ เอาละ เอาให้เพื่อนดูทีนี้ สมมาตรไหม เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรไหมคะ เพราะอะไรจึงไม่ใช่ เพราะว่าเวลาพับแล้วมันไม่สนิทกันใช่เปล่าคะอ่าใช่ข้อนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่ผิดอ้าวต่อไป ขอโทษค่ะ ข้อที่สามอ่าทำให้เพื่อนดู สนิทไหม สนิทไหมคะ สนิทเป็นแกนสมมาตรไหม อ่า สมมาตร ต่อไปรูปที่สี่รูปนี้อ่า ขอตะแคงหน่อย อ่ะ เพื่อนเริ่มพับแล้ว ตามรอย ไหนคุณครูดูสิ พี่อ่า กุ๊บกิ๊บด้วยมา อ่าพี่กุ๊บกิ๊บด้วย <laughs> อ่ะ เรียบร้อยรูปที่สี่อ่าต่อไปกุ๊บกิ๊บบ้าง รูปนี้เป็น ใช่ไหมคะเป็นไหมคะลูกอ่ะดูใหม่สิเป็นไหมคะลูก
เป็นค่ะ เป็น
เป็น มีแกนสมมาตร เอาน้องรูปนี้ อ่าต่อไปพี่กุ๊บกิ๊บ พี่กุ๊บกิ๊บพับรูปนี้ เป็นไหมคะเนี่ยรูปนี้
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นเพราะอะไรคะน้องกุ๊บกิ๊บ
เพราะมันไม่สนิท
เพราะว่า รอยพับเนี่ยกับด้านรอยพับนะคะพอพอพับลงมาแล้วมันไม่สนิทกันเหมือนกับรูป แบบนี้นะคะเห็นไหมคะอ่ะโอเคนะ ต่อไปค่ะรูปนี้ เป็นไหม เป็นเป๊ะเลยอ้าวถูกต้องเคลียร์ไหมข้อนี้
เป็น
เคลียร์นะอ้าวหน้านี้อ๋อโอเค ต่อไปรูปข้อที่ในหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เปิดหนังสือยังคะลูก ใครยังไม่เปิด อ้าวดูในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าข้อที่สอง เขาตีตารางให้ดูเลย เขาถามว่ารูปในข้อใดมีแกนสมมาตร ฮะ ใครว่าข้อที่หนึ่ง ใครว่ารูปนี้มี มีแกนสมมาตร ใครว่าไม่ใช่ มีไหม ไม่มีอ้าว บางคนไม่ยกหมายความว่ายังไง ครูจิมมี่ครับ ผม อยากลองอยากลองพับอ้าวน้องลองมาพับดูซิ อันนี้จะไม่มีรอยเส้นประให้แต่น้องลองพับดูซิว่า มีแกนสมมาตรไหมเอาพี่กุ๊บกิ๊บมาด้วยมา เซตเก่าแหละ อันนี้ข้อสอง ตอนนี้เพื่อนกำลังพับนะคะ เอานักเรียนดูนะนักเรียนตอบข้อที่หนึ่งอ่ะบอกว่า มีแกนสมมาตร อ่าเพื่อนเขาพับแล้วนักเรียนดูนะ สนิทกันไหม สนิทไหม สนิทกันสนิทกันแสดงว่ารูปนี้มี แกนสมมาตร ที่จริงพับอย่างนี้ก็ได้อีกนะลูก เออได้อีกมีสองแกนนะข้อนี้ อย่างนี้ก็ได้นะคะเอาละ ต่อไปข้อที่สองเอาพี่กุ๊บกิ๊บ กุ๊บกิ๊บบอกคุณครูจิมมี่หนูพับยังไงก็มันก็ไม่สนิทกันอ่ะเอาให้เพื่อนดูสิ ข้อที่สองมีแกนสมมาตรไหมคะ มีไหมคะลูก
ไม่มี
ใครว่าไม่มียกมือ อ้าวที่ไม่ยกหมายความว่าไงคะ แย่เพื่อน มองลูกมองมองที่จอทีวีตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวเรื่องแกนสมมาตรพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนแล้วไปเรื่องอื่นแล้วอ้าวเก่งมากค่ะ เพราะว่าเพราะอะไรจึงไม่ใช่แกนไม่มีแกนสมมาตร
เพราะมันไม่สนิทกัน
<laughs> พับยังไงก็ไม่สนิทสักทีค่ะคุณครูจิมมี่พับหลายพับแล้วอ้าวต่อไปเก่งมากค่ะข้อที่สามเป็นรูปอะไรคะ วงกลมอ่าวงกลม อ่ะ หัวหน้าต่อ พี่กุ๊บกิ๊บเอาข้อที่สี่อ่ะ เอาพี่แอ๊กมาข้อที่ห้า เอาน้องมาข้อที่หกอ่ะ ช่วยกันช่วยกัน อ่ะน้องดูนะว่าน้องข้อไหนอ่ะพี่แอ๊กข้อที่หกนะอ่ะ ได้ไหมคะ น้องข้อไหนเนี่ยข้อที่สาม สนิทไหมเอ่ย ข้อที่สามสนิทไหม สนิทกัน นักเรียนสังเกตนะว่ารูป รูป วงกลมเนี่ย จะพับได้เยอะไหม เยอะมากเลยนะเยอะมีแกนสมมาตรเยอะมากเลยพับด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ อ่า เนี่ยด้านนี้ก็ได้อ้าวโอเคข้อที่สามมีแกนสมมาตรอ้าวพี่กุ๊บกิ๊บเอาอีกแล้ว ข้อที่สี่เนี่ยเหรอพับด้านนี้ พี่กุ๊บกิ๊บอ่ะแล้วถ้าพับด้านนี้อ่ะ ได้ไหม อ่าพี่กุ๊บกิ๊บไปพับอีกด้านหนึ่งโอ้ แกล้งครูเปล่า You are kidding me ล้อเล่นเปล่าเนี่ยอ้าว สนิทไหมคะมีไหม
มี
มีแกนสมมาตรอ้าวข้อที่ห้าใครอีกอ่ะ คุณครูจิมมี่ค่ะหนูงงงค่ะเนี่ยพับยังไงก็ได้แค่นี้ค่ะ พับหลายครั้งป่ะ ลองหลายลองหลายอย่างไหม นี่ก็ไม่ได้อีกอ่ะ อาจจะพับเอาอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ รูปนี้ข้อที่ห้า มีแกนสมมาตรไหม
ไม่มี
ไม่มีอ้าวต่อไปพี่แอ๊กมา มีไหมคะเอาพี่แอ๊กโชว์หน่อย รูปนี้อ่าพี่แอ๊กบอกครูจิมมี่ครับผมก็พับแล้วนะครับอ้าว อ้าวอย่างนี้อ่าเดี๋ยวเพื่อนบอกว่ามันไม่เหมือนกันเอาตั้งให้เหมือนกันแล้วนะคะพี่แอ๊กก็พับ อ่ะ พี่แอ๊กพับแบบนี้ได้ไหมได้ พับแบบตะกี้ได้ไหม ได้ข้อนี้แสดงว่ามีแกนสมมาตรเอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอีกข้อหนึ่งข้อที่สาม ต้องเคลียร์เลยวันนี้เดี๋ยวก่อนนะคะขอจัด ภาพดีๆก่อนอ้าวข้อที่สามอุ้ยทำไมมีเลขแปดด้วยคะเขาบอกว่ารูปต่อไปนี้รูปใดมีแกนสมมาตรมากกว่าหนึ่งแกน มากกว่าหนึ่งแกนนี่ไงอ่ะ
โอ้โห โอ้ง่ายของหนูก็สอง
เอา เอาเลือกเลยเอาหนูข้อที่หนึ่ง มีกี่แกนเอ่ยเขาบอกว่าต้องมากกว่าหนึ่งแกนถ้าหนึ่งแกนไม่เอา มากกว่าหนึ่งแกนนะคะ
อื
อ้าวพี่กุ๊บกิ๊บข้อที่สองใครข้อที่สามเอ่ย อ่ะ ตอนนี้นักเรียนกำลังทำกิจกรรม พับรูปสี่เหลี่ยมรูปเลขาคณิตเพื่อหาแกนสมมาตรนะคะ ใครอีกอยากจะออกมาเอ่ยอ่ะหัวหน้าข้อที่ห้าใครอยากได้ข้อที่หกเอ่ย อ่ะหนูมา ใครอยากได้ข้อที่เจ็ดอ่ะหนูออกมา อ่ะ อ้าวเหลืออีกสองมา อ่ะ
ได้สองแกน
ข้อที่หนึ่งใครได้รูปสามเหลี่ยมเอ่ยอ้าวหัวหน้าได้กี่แกนคะ
แกนเดียว
แกนเดียว หัวหน้าว่าได้แกนเดียวเอาดูซิได้แกนเดียวจริงปะ หัวหน้าพับแบบนี้ แล้วก็ พับ พับอย่างนี้จะพับครึ่งอย่างนี้ เป็นสามเหลี่ยมเป็นไงคะมันเลยไหม เลยเพราะฉะนั้นอันนี้มีแกนสมมาตรแค่ หนึ่งแกนอ้าวต่อไป
ของหนูมีสองแกน
อ่าพี่กุ๊บกิ๊บว่าคุณครูจิมมี่ขาหนูได้ข้อนี้ อ่ะพี่กุ๊บกิ๊บพับหนึ่ง แล้วก็ พับ สองเนี่ยเห็นไหมคะรอยพับเนี่ยหนึ่งแกนสองแกนสองแกนอ้าวต่อไปค่ะ
ได้สองแกน
ได้สองแกนเหรอคะลูกหนึ่งอ่ะรอยพับตรงนี้ได้หนึ่งแกนสองแกนแล้วอย่างเงี้ย
สาม
สามแกน นี่ เห็นไหมคะแหมต้องให้คุณครูช่วยเหรอพับอีก
สี่แกน
สี่แกนแม่ คิดดิ้งมีล้อเล่นอีกแล้วเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆครูนานๆใช่ปะ อ้าวสี่แกนเห็นไหมคะนักเรียนเห็นรอยพับไหมลูกเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะ เห็นนะอ่าเห็นนะ อ่าเดี๋ยวดินสอชี้ดีกว่าหนึ่งแกนสองแกนสามแกนแล้วก็สี่แกนอ่าโอเคค่ะต่อไปวงรี พี่แอ๊กเอาพับให้เพื่อนดูกี่แกนเอ่ย <laughs> กี่แกนคะลูกหัวเราะอะไรอ่ะตัวเอง หนึ่งแกนแล้วก็สองแกนพับอย่างนี้พี่แอ๊กบอกว่าพับก็ไม่ได้ครับคุณครูจิมมี่มันได้แค่สองแกนเอาโอเคนะคะได้แค่สองแกนนะลูกเอาต่อไปค่ะลูก เหมือนตัวอะไรคะเนี่ย
ตัวไอ
เหมือนตัวไอได้กี่แกนคะ
สองแกนครับ
อ้าวพับยังไงได้สองแกนไหนลองพับดูสิ อ้าวให้เพื่อนดูด้วยหัวหน้าพับได้แบบนี้อ่าหนึ่งแกนต่อไปค่ะ ต้องใช้ความสามารถมากเลย กี่แกนคะลูก สองแกนเก่งมากเลยทับกันสนิทพอดีเก่งมากค่ะอ้าวต่อไปข้อที่หก ได้กี่แกนคะ หนึ่งแกน พับลงมาอีกได้ไหม ไม่ได้ ถ้าถ้าพับลงมาอีกนะสมมติเพื่อนก็บอกว่าหนูได้แค่หนึ่งแกนค่ะคุณครูจิมมี่ถ้าพับลงมาอีกแบบเนี้ยแบบครึ่งหนึ่งเนี้ย และมันจะสนิทกันไหมคะลูกรูปนี้นักเรียนคิดว่าสนิทไหมคะ ไม่สนิทมีแกนสมมาตรแค่กี่แกนคะลูกหนึ่งแกนเอาละต่อไปข้อที่เจ็ด อ่าลูกชายคนโปรดนี่เองกี่แกนคะ
สองแกน
สองแกนอ่ะหนึ่งแกนอ้าวพับอีกค่ะ สองแกนเก่งมากค่ะลูก บางคนบอกว่าคุณครูจิมมี่หนูเอามุมนี้กับมุมนี้พับได้ไหมอ่ะเนี่ย บางคนอาจจะสงสัย พับได้แต่มันมันใช่แกนสมมาตรไหม ไม่ใช่นะคะมีสองแกนเอาต่อไปค่ะลูก กี่แกนเอ่ย รูปนี้นะคะ รูปนี้นะอ้าว พับ หนึ่งแกน สองแกนตรงไหนอ่ะ สองแกนอย่างเงี้ยเหรอ กี่แกนคะ ได้หนึ่งแกนเท่านั้นเอาเก่งมากค่ะ เลขแปดครับครูจิมมี่ ได้กี่แกนคะ ไม่ได้สักแกนเลยเหรอ
หนึ่งแกน
หนึ่งแกนอ่าแบบนี้นะคะนี่รูปนี้นะพี่น้องเขาพับ บางคนบอกว่าครูจิมมี่มันน่าจะได้สองแกนถ้าสองแกนนี่ไงคะ มันใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่นะคะเอาละพอเข้าใจยังคะลูก พอเข้าใจแล้วนะคะต่อไปจะให้ทำงาน ใครอยากทำงาน อ่าโอเค อาแจกกรรไกร ตอนนี้อาจารย์แจกกรรไกรแจกกระดาษได้แล้วนะคะ อ่ะคนละหนึ่ง คนละหนึ่ง ไม่ค่ะหนูแจกยาวไปเลย แจกยาวไปเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ทำกิจกรรมในหน้า